น้องแน่หรอบ่
ครับ
อ๋อ
มองเห็นกินบ่นั่นพี่น้อง
เป็นโคเหยียบ
เออแล้วไม่ค่อยเหยียบ
เลิกปานใดนี่พักนี่
บ่เลิก
ก็ได้เติมแล้ว
ลงเอาทอได้บ่
ฮะ
ลงเอาทอได้บ่
แล้วทอมั้ง
พอใช่ปะ
พุ่ม
ได้อยู่ดอก
ลงมาเนี่ยเอาทอได้
โอ้ต่อไปเห็นบ่ เออ เดี๋ยวมาพุ่ม
ครับครับ
เนี่ยก็ใส่
เดี๋ยวตอนนี้หลานชายผมจะลงไปเอาท่อหกนิ้วขึ้นมานะครับ เอ
หาแล้วเพื่อนหาเพียที่ผิวมันต้องสาเหตุอยู่
บ่พี่ซัก
อีหยัง บอกอยู่หันต่ออยู่หันเดี๋ยวเขาซื้อขอต่อเอาของง้อหกนิ้วมา มาพุ่นเด้ตันไปก่อน
มันมันใส่งอของงอยมันน้ำสูง
อันต้อง
งอขึ้นน่ะนะ
ข้าข้ายังมาใส่หนักถูก เรือเพียต่อ ไปแล้วซื้อไว้
เดี๋ยวหลานชายผมลงไปลุยให้ดูนะครับ
แล้วข้ามแม่ตัวจะมาเอามาเท่าไหร่
เอามามันยุ่นกันนี่แหละ
บอก
แหนแดงเออ
นะบ่ย่างมึง
เข้ากระเทศกัน ที่เห็นเป็น ดอกเล็กๆนี่คือแหนแดงนะครับผมเอาแหนแดงมาลง
เด้
ตอนนั้นยังไม่ได้
ลงมาอีกก็เลิก
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับเนื่องจากว่ากำลังทำอาหารอยู่นะครับ กำลัง เอาฟางข้าวลง เอาขี้วัวเอาขี้วัวลงนะครับ
ใส่เบิ่งไปดอนนี่น่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละกันนี่ อืมเห็นป่ะ
โอ้แม่ใส่มองน้ำไรหรอ
เห็นแล้วบ่
โบนา
ทำไปอีกทีละครับ
เห็นทอยัง เห็นทอแล้วป่ะ
ครับ เออนี่เห็น
เออเห็นนี่แหละ เอ้า
นี่ดิ
เฮ้ย เหมือนมีข้าวในนึงนุ่งเอาใส่ปะ ฮะ ข้าวเขายังมัดไปนี่อยู่
ต่อ
เอาถอดออกถอดออกมาตัวนั้น
ถอดเลย
มันหลุดเด้
เออรุดเอา
ลุกแห้งดึงขึ้นมาเลย
เอามันอยู่ใส่ละบัดนี่พอเห็นแตะมองอันนี้มัน
รุดบ่น่ะ
ปลายมันมองสุด
ห่วย
น้ำลงบนเก่งหน่อย
ลงมึง
น้ำแห้งมัน
เห็นป่ะ
บ่เห็น
น้ำไปจังซี่น้ำไปจังซี่
เข้าไปเข้าไป
นี่ปลายปากปากร้อนอยู่นี่
ห่วย
ปลายอยู่พุ่นบ่
บ่
บ่อยู่
บ่เห็น
แสดงว่าท้อมันหลุดยาวไปเลยนี่
ปลาท่อบ่อยู่หั่น
บ่อยู่นี่
คือมันน่ะมันจะมันสอบไว้จ้ะ
บ่บ่ไอ้ทอมันอันนี้ทอมันหลุดอันนี้ไป
คนละอันต่อสี่หานี่
เออ
แต่ละอันเขาก็เอาไว้ยาวแต่ทำเนาะมันเสียไว้
ต่อดินก็เลยต่อ
เอ้า
นี่ นี่
ปลายมันบ่น่ะ
นี่ดิ
ไปหันบ่
เห็นมันบ่ตัวต่อ
ตัวย่อตัวต่อไปใส่
เห็นมันแสดงว่าน้ำเอาลง
มันไป
ห่วย
เอาขึ้นมาบ่ได้ละเขาบ่
ยาวไปแล้ว
เขามุดเลิกมาแล้วนี่
บ่ต้องบ่ต้องกล้าเสาขึ้นมาเลยคันป่านี่แหล้ว พิมพ์ลงไปเร็ว ลงไปเลย
นี่ว่าง
เว้ยย่านอย่างหน่อย จัดโลด
น้ำมันตื่นหนึ่ง
ใครว่าน้ำมาแห้ง
อ้าวน้ำท่าน
อืม เป็นวิถีชาวบ้านนะครับวิถีของลูกหลาน
ไม่เห็น
อ้ำใจผิดเลย
สมัยเด็กๆผมก็อย่างนี้ครับ
ลอง
สมัยเด็กผมก็อย่างนี้นะครับเล่นน้ำอะไรเงี้ย
นี่คอยคอยคอยเห็นหมองมันสอยอยู่นี่
นะครับเชื่อเถอะว่าวิถีชีวิตแบบนี้เสริมสร้าง
แต่ว่าแต่ว่ามันมันมันบ่ตรงกับน้ำถอเด้
คนให้เข้มแข็งแข็งแกร่งมานักต่อนักแล้วนะครับ
มายาง เดี๋ยวมัน เก๋ไป
เห็นปะ
บ่
อืม
ฉันมันก็เลิกกับพ่อจ๊ะ
ฮะ มันมันเลิกอยู่
ไปไปฉันเต็มสิ
บ่มาผีดอก
บ่
ประมาณนี้นี่แหละ เพราะว่าบองทอมันเป็นน้ำสัตว์
ลงพูดแล้ว
ซ้ำนี่กับกาว่ามันพอดีก็บักพร้าวแล้วนี่
พี่ดาววางวาง นี่ผัก
บักพร้าวแล้วก็มันสิ
นี่
ถึงพอมันก็สิ
อืม
นี่ผัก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 มันหัววาง
อืม
ซุ่มนั้นมันเลิกไม่ไป
เว้ยหาเมตร
มองมองนี่เป็นมองผัก
เออ
ผักสองหรือผักสามนี่
แม่น
ถึงอยู่ว่าภาคนั้นยืนถึงบ่
บ่ถึง อืม
โอ้ถึงเลิก
ข้างนี้ ข้างนั่นล่ะ
บอก <laughs> บอกเห็น เห็นว่าบอกเห็นว่างเสาตั้งแต่กี้บ่ทันว่างเห็นบ่ล่ะแล้วเลยนี่ บอกว่างลงเสาบอกให้ว่างเสาไว้สิเอา ให้มันตรงกับอันนี้ให้มีอันนี้เล่น
ไม่เห็นดอก
บรรยากาศสวยๆนะครับโคกหนองนา
บ่หอนดอก
นนนาใหญ่ของน้องกันเกลานะครับ
ปลาการมุด เมื่อย หัวมาเลยหัวมาเลย ขอมุดเบิ่งไอ้ทีมเห็นอยู่ มันล่องรถอ่ะ ปากร้อนนี่
ข้างนั้นข้างนั้นทำก็ตั้งอยู่นี่
ใช่ แมนอยู่ เนี่ย รอบนอกนี่ก็จะเป็นข้าวนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวผมปีนี้นะข้าว ผมปีนี้ ซึ่งปีหน้าก็จะ ปรับให้มันเสมอกับตรงนี้นะครับก็จะทำเป็น ลูกไม้ผลแล้วกันนะครับลูกไม้ผล
เจ้าเจ้าเจ้าทุกคน
ส่วนถัดรั้วลวดหนามนี่ไปก็จะเป็น ที่นาของน้องสาวผมครับ ซึ่งเป็นมรดกของคุณแม่นะครับ ก็ให้น้องสาวไปทั้งหมดนะครับ ไปถึงนู่นแล้วฮะ
แต่น้องหัวฟ้า
ไปถึงนู่นติดถนนทั้งหมดนะครับเป็นของน้องสาวผมหมดนะ ของผมไม่ติดนะครับที่เข้ามาได้นี่ก็เพราะ อาศัยเส้นทางเอานะฮะ
แค่มันก็บ่ถือ
มีความสุขมากมายนะครับ
วางลงมันไม่เท่
นี่ เครื่องนะต้น ไข่เขานะครับ ปลูกเส้นนี้นะครับเพื่อให้มันขึ้น
ลูกพี่น่ะ
กับ
ย่ำแหลกเลยแต่ว่า
กกใหม่นะครับ
ลงอ่ะ
ก็จะมีกกไห้ กับกกจานนะครับ กกไห้ผมสั่งตัดแล้วนะครับส่วนกกจานปล่อยไปนะครับปล่อยไว้
น้องน้องน้องนี้ต้องออกมาน้ำตรงมาบ่ แล้วลงน้อง
นะครับ สบายๆนะครับมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับเราแชร์ประสบการณ์อะไรดีๆ ไปด้วยกันนะครับ ความรู้ การสื่อสารยิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับ ท่านใดกดติดตาม มานะครับผมติดตามท่านกลับนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ